หลังจากที่ศัลยแพทย์อัจฉริยะถูกแฟนทิ้งไปแต่งงานกับชายอื่น เขาก็เศร้าใจจนเสียผู้เสียคน วันๆเอาแต่ดื่มจนเมาเละ ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่ต้องผ่าตัด วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Kabir Singh ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กาบี ชายหนุ่มจากครอบครัวฐานะดี เขาเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะย่าของเขา แต่ถึงอย่างนั้น เขากลับทำตัวเกเรเสเพลไม่รู้จักคิด จนทำให้ชีวิตของเขา กลายเป็นเหมือนแหล่งรวมอบายมุขซึ่งเขาก็ทั้งดื่มทั้งเสพ แถมยังติดเซ็กจนไม่สนใจศีลธรรม แต่ใครจะเชื่อว่าคนแบบนี้ มีหน้าที่การงานเป็นถึงหมอศัลยกรรม ที่มีฝีมือการผ่าตัดดีมากๆ จนใครหลายๆ คนยอมรับนับถือ แม้ว่าเขาจะดื่มในเวลาทำงาน และแม้ว่าเขาจะหัวร้อนเอาแต่ใจ แต่ก็ไม่เคยมีใครว่าอะไรเขาเลย เพราะเขายังทำหน้าที่หมอได้เป็นอย่างดี ในรูปแบบวิธีการบ้าๆไร้จรรยาบรรณ อย่างเช่นการวินิจฉัยโกหกคนไข้ เพื่อให้คนไข้กลัวจนยอมผ่าตัดเร็วๆ คนไข้จะได้ไม่รบกวนในวันหยุดของเขา ซึ่งถ้าถามหาสาเหตุว่าอะไรที่ทำให้กาบีกลายเป็นคนแบบนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปในอดีต ตอนที่เขายังเป็นแพทย์ฝึกหัด ซึ่งในตอนนั้น กาบีก็เป็นคุณหมอจอมหัวร้อน ที่มักจะมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำ โดยถ้าใครมาหาเรื่องเขาก่อน เขาก็พร้อมบวกอย่างไม่ลังเล และไม่เกรงกลัวผลที่จะตามมา โดยหลังจากที่เขากระทืบคู่อริ ในงานแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย อาจารย์ก็เรียกเขาไปหา แล้วก็ชื่นชมเขาต่อหน้านักศึกษาใหม่ ว่ากาบีเป็นแพทย์ฝึกหัดที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม อีกทั้งยังมีความสามารถในระดับอัจฉริยะ แถมเขายังมีพรสวรรค์ด้านกีฬาอีกต่างหาก แต่หลังจากที่พูดชมเสร็จ อาจารย์ก็ประจานกาบีต่อ ว่าเขาเป็นคนหัวร้อน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ ดังนั้นในตอนนี้ กาบีจึงยังไม่ใช่หมอศัลยกรรม แต่เป็นฆาตกรถือมีดผ่าตัด ที่นักศึกษาใหม่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ซึ่งอาจารย์ก็จะลงโทษความผิดกาบี โดยการพักการเรียนเป็นเวลา1 เดือน อีกทั้งยังต้องเขียนจดหมายขอโทษ ให้ทั้งคณะกรรมการกีฬา และมหาวิทยาลัยคู่แข่ง แต่ทางด้านกาบีกลับตัดสินใจลาออกแทนการขอโทษ เพื่อแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด เขาแค่ทำตามแนวทางการใช้ชีวิตของเขา ที่จะไม่ให้ใครมากดขี่ข่มเหง และไม่นิ่งเฉยต่อความไม่ถูกต้อง ซึ่งการตัดสินใจที่แน่วแน่ของกาบี ก็ทำให้อาจารย์ตกใจมากๆ กับการที่กาบียอมทิ้งอนาคต และในขณะเดียวกันนั้น แทนที่นักศึกษาใหม่จะมองกาบีไม่ดี พวกเขากลับเคารพนับถือ ในฐานะรุ่นพี่ที่โคตรเท หลังจากนั้นกาบีก็ไปขอเอกสารดำเนินการลาออก แต่หลังจากที่เขาเห็นนักศึกษาใหม่คนหนึ่ง เขาก็เปลี่ยนใจในทันที เพราะเธอสวยตรงสเปคเอามากๆ เขาจึงอยากอยู่ที่นี่ต่อเพื่อจีบเธอ ซึ่งก็แน่นอนว่าการจีบของคนอย่างกาบี จะไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วไปแน่นอน โดยเขาเริ่มจากการประกาศจองตัว โดยการบุกเข้าไปในห้องเรียน แล้วก็ขู่พวกนักศึกษาผู้ชายทุกคน ว่าถ้าไม่อยากถูกเล่นงาน อย่าริอาจจีบปรีติเด็ดขาด หลังจากนั้นกาบีก็บุกเข้าไปในห้องเรียนของปรีติ ซึ่งพวกเพื่อนๆของกาบีก็มาด้วย เพราะพวกเขาอยากเห็นว่าสาวสวยคนไหนกัน ที่ได้หัวใจของกาบีไปครอบครอง แต่การที่กาบีบุกเข้าไปหาเธอแบบนั้น มันก็ทำให้เธอรู้สึกกลัว เธอเลยเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อ ทางด้านพ่อเลยขอให้คนรู้จักช่วย เนื่องจากลูกชายของคนรู้จักเป็นรุ่นพี่อยู่ที่มหาวิทยาลัยแพทย์ พ่อของปรีติจึงอยากให้รุ่นพี่คนนั้นมาช่วยดูแล แต่รุ่นพี่คนที่ว่านี้ก็ดันบังเอิญเป็นกาบีพอดี การรับน้องในมหาวิทยาลัย เป็นโอกาสให้พวกรุ่นพี่ได้แกล้งรุ่นน้อง แต่ก็ไม่มีใครกล้าแกล้งปรีติเลยสักคน เพราะทุกคนในมหาวิทยาลัย ไม่อยากมีปัญหากับคนน่ากลัวอย่างกาบี ซึ่งอภิสิทธิ์ดีๆนี้ก็เริ่มทำให้เธอประทับใจ และเริ่มเปิดใจให้กาบีทีละน้อย ส่วนทางด้านกาบี เขาก็ขยันมาจีบเธอเช้าเย็น แถมยังเป็นการจีบแบบรุกหนักมากๆ ซึ่งกาบีก็จีบเธอในที่สาธารณะ อีกทั้งเขายังใช้อำนาจความเป็นรุ่นพี่ สั่งโน่นสั่งนี่เพื่อที่จะจีบเธอ และนอกจากนี้เขายังใช้ความรู้ความอัจฉริยะของเขา ช่วยสอนและทบทวนบทเรียนให้ปรีติ จนในที่สุดเธอก็เริ่มมีใจให้กาบี ในเทศกาลโฮลี หลังจากที่กาบีรู้ว่าปรีติถูกลวนลาม เขาก็โกรธมากๆจนเลือดขึ้นหน้า พาเธอบุกไปล้างแค้นถึงในห้องเรียน แถมเขายังขู่ให้คู่อริสาบาน ว่าจะไม่ทำอะไรปรีติอีกต่อไป ซึ่งการแสดงออกที่กล้าบ้าบิ่นนี้ ก็ทำให้ปรีติรับรู้ได้ ว่ากาบีรักเธอมากเหนือสิ่งอื่นใด หลังจากที่เธอเหยียบเศษแก้ว เธอจึงย้ายไปอยู่กับกาบีด้วยความเต็มใจและไว้ใจ เพื่อให้เขาได้ดูแลอย่างเต็มที่ แต่นั่นก็ทำให้ทั้งสองถูกนินทา กับการที่ปรีติย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักชาย แต่ทั้งสองก็ไม่ได้สนใจ แถมพวกเขายังถือโอกาสนี้สานความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น แต่ยิ่งพวกเขาทำแบบนั้น มันก็ยิ่งทำให้ถูกซุบซิบนินทา โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงของทั้งสอง จนแม้แต่เพื่อนๆของกาบีเอง ก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องนี้ หลังจากนั้นกาบีเลยตัดสินใจย้ายออกมาอยู่บ้านเช่า เพื่อให้ได้อยู่กับปรีติอย่างสบายใจ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองมีความสุขมากๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานกาบีก็เรียนจบ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งสองจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพราะกาบีจะต้องไปทำงาน แต่เนื่องจากทั้งสองรักกันมากๆ ระยะทางจึงไม่เป็นอุปสรรคอะไร ซึ่งปรีติก็มักจะมาหากาบีเป็นประจำในทุกๆครั้งเมื่อเธอมีโอกาสจนในที่สุดทั้งสองก็รักษาความสัมพันธ์มาได้จนทางด้านปรีติเรียนจบหมอซึ่งนั่นก็เป็นเวลาสมควรที่พวกเขาจะก้าวสู่ความสัมพันธ์ไปอีกขั้นเพื่อปูทางสู่การแต่งงานซึ่งปรีติก็ได้พากาบีมาแนะนำตัวกับครอบครัวแต่พ่อของเธอก็ไม่ชอบกาบีเอามากๆเมื่อเขาเห็นกาบีอยู่ใกล้ชิดกับปรีติเขาก็ทั้งตบทั้งลากกาบีออกไปจากบ้านแต่การที่พ่อของปรีติไม่ชอบก็ไม่ได้มีผลอะไรกับกาบีมากเท่ากับการที่เธอนิ่งเฉยและไม่กล้าที่จะทำหรือพูดอะไรที่แสดงออกให้ครอบครัวได้รับรู้ว่าความรักของพวกเขามันยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่ฉากไปที่ครอบครัวของกาบีหลังจากที่พวกเขาได้รู้ถึงเรื่องราวความรักวุ่นๆของกาบีผู้เป็นพ่อก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่ลูกไม่ทำให้มันถูกต้องชัดเจนแต่ก็ยังดีที่ย่าของกาบีเข้าใจและคอยสนับสนุนหลานด้วยความห่วงใยโดยหลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากย่ากาบีก็ตัดสินใจไปขอโทษพ่อแม่ปรีติจากนั้นเขาก็ขออนุญาตแต่งงานโดยการบอกถึงฐานะการงานที่มั่นคงเพื่อให้พ่อแม่ของเธอสบายใจ ว่าเขาสามารถดูแลเธอได้เป็นอย่างดีแต่พ่อของปรีติกลับมองว่ากาบีอวดรวยแถมเขายังบอกอีกว่าเขาเลือกลูกเขยเอาไว้แล้วดังนั้นเขาจะไม่มีวันให้กาบีได้แต่งงานกับปรีติแน่นอนแถมหลังจากนั้นครอบครัวฝ่ายชายก็เข้ามาหาเรื่องกาบีซึ่งนั่นก็ทำให้เขาควบคุมอารมณ์เดือดดาลไม่ไหวจนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจว่าจะพอแค่นี้และไม่ว่าปรีติจะตามไปง้อยังไงกาบีก็ไม่ยอมทำตามที่เธอขอยิ่งเธอพยายามรั้งเขาไว้เท่าไหร่เขาก็ยิ่งโกรธที่เธอเอาแต่ขอให้เขาอดทนแต่ตัวเธอเองกลับไม่พูดหรือทำอะไรเลยปล่อยให้เขาถูกด่าถูกไล่จนหมดทางสู้ซึ่งทางด้านปรีติก็ได้แต่บอกว่าเธอไม่กล้าขัดพ่อแต่ทางด้านกาบีก็ไม่สนใจเหตุผลของเธอซึ่งเขาก็ได้ขีดเส้นตายให้เธอจัดการปัญหานี้กับพ่อของเธอและต้องรีบจัดการให้เสร็จภายใน6ชั่วโมงแต่เงื่อนไขที่ทำใจลำบากนี้ก็ทำให้ปรีติกลัวจนไม่มีสติวิ่งตามไปกอดและฉุดรั้งกาบีไว้ราวกับคนบ้ากาบีเลยดึงสติเธอด้วยการด่าแรงๆแล้วก็ตบหน้าเธอไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นปรีติก็ตัดสินใจบอกพ่อแม่ว่าเราสองคนรักกันมากๆเรานอนแก้ผ้าบนเตียงด้วยกันหลายครั้งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันเกินร้อยซึ่งเธอก็พูดแบบนี้เพื่อให้ครอบครัวเสียเกียรติและอับอายจนต้องยอมให้เธอแต่งงานกับกาบีแต่นั่นกลับทำให้พ่อแม่ตัดสินใจ ว่าจะต้องรีบคลุมถุงชนให้เธอโดยเร็ว เพื่อที่จะกลบเรื่องเสียหายๆนี้ ตัดฉากไปที่กาบี หลังจากที่เขาดื่มจนหมดขวด เขาก็ยังไม่คลายความเครียดและความโกรธ เขาจึงออกใบสั่งยาในฐานะที่เขาเป็นแพทย์ เพื่อนำมอร์ฟีนมาใช้บรรเทาความทุกข์ แต่แอลกอฮอล์ที่ดื่มไปก่อนหน้า มันก็ไปเสริมฤทธิ์ยาให้รุนแรงมากขึ้น จนทำให้เขาหมดสติไปนานถึง2 วันเต็มๆ ซึ่งเมื่อเขาฟื้นได้สติ และได้รู้เรื่องที่ปรีติกำลังจะแต่งงาน เขาก็บุกไปอาละวาดโวยวายอย่างขาดสติ จนถูกคนในงานกระทืบอย่างหนัก แต่หลังจากนั้นกาบีก็กลับไปอีกครั้ง เพราะเขามั่นใจว่าปรีติจะออกมาหา เพื่อพิสูจน์ความรักด้วยกันต่อ แต่สุดท้ายกาบีก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเธอ แถมหลังจากนั้น เขาก็ยังถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน โทษฐานที่ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จักคิด หลังจากนั้นกาบีก็ไปสมัครงานใหม่ทำ แล้วก็ย้ายไปอยู่ห้องพักคนเดียว ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยว และทำให้เขาคิดถึงปรีติมากขึ้นไปอีก เขาเลยเอาแต่ดื่มจนเมา เพื่อให้ลืมความเศร้าและลืมปรีติ แต่ความรักที่เขามีต่อเธอ มันก็มีมากซะจนทำให้เขาแทบเป็นบ้า ซึ่งกาบีก็มักจะระบายความรู้สึกนั้นออกมา โดยการปลดปล่อยความโกรธและความโมโห ใส่ทุกๆคนรอบตัวของเขา แม้แต่ผู้ป่วยเขาก็ยังตวาดเสียงดังใส่ แต่ถึงอย่างนั้น กาบีก็ทำหน้าที่ในห้องผ่าตัดได้ดี จนเขาได้เป็นหมอศัลยกรรมชื่อดัง หลายเดือนหลังจากนั้น ความบอบช้ำแสนสาหัสได้ทำให้กาบีบ้าจนไม่เป็นผู้เป็นคน ซึ่งเขาก็ใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงในทุกๆด้าน ทั้งดื่มทั้งเสพไม่เว้นแต่ละวัน แถมเขายังมี one night stand ไปทั่ว โดยไม่สนว่าฝ่ายหญิงเป็นใคร หรือมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า ซึ่งการใช้ชีวิตแบบนี้ของกาบี ก็ทำให้เพื่อนที่ชื่อว่าศิวะเป็นห่วง แต่ไม่ว่าเขาจะเตือนยังไง จะห้ามยังไง กาบีก็ไม่เคยฟังหรือทำตามเขาเลย โดยเฉพาะเรื่องปรีติ ที่ศิวะพยายามบอกให้ลืมเธอนับครั้งไม่ถ้วน แต่กาบีก็ยังจมปลักอยู่กับความเศร้าเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือชีวิตที่กำลังจะพังทลายในวันหนึ่ง ดาราสาวสวยชื่อว่าเจีย ได้มารักษาตัวกับกาบี ในฐานะคนไข้พิเศษของโรงพยาบาล แต่กาบีก็ดูเหมือนจะไม่พอใจ กับการที่ต้องดูแลคนดังเป็นพิเศษ เขาเลยทำตัวเสียมารยาทต่อหน้าเจีย โดยการดุด่าพยาบาลเสียงดังลั่น แต่นั่นมันกลับทำให้เธอสนใจ ยิ่งเมื่อเธอได้รับการรักษาจากกาบี เธอก็ยิ่งสนใจเขามากขึ้นไปอีก ตัดฉากไปที่พี่ชายของกาบี หลังจากที่น้องถูกพ่อไล่ออกจากบ้านมานาน พี่ก็มาหาน้องด้วยความเป็นห่วง พอเขามาเห็นสภาพห้อง ที่เต็มไปด้วยขวดเหล้าและอุปกรณ์เสพ พี่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้กาบีกลับบ้าน แต่กาบีก็ยืนยันว่าจะไม่กลับ โดยให้เหตุผลว่าเขาอยากอยู่คนเดียว ในวันหนึ่งเจียได้นัดให้กาบีมาหาเป็นการส่วนตัวเพื่อที่จะได้ทำความรู้จักและค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแต่ทางด้านกาบีกลับมุ่งเข้าเรื่องบนเตียงโดยการขอเธอไปตรงๆโดยไม่สนใจเลยว่าเธอเป็นดาราและไม่สนใจว่าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานแต่คำขอบ้าๆนี้ของกาบีกลับได้รับการตอบรับจากเจียโดยหลังจากนั้นทั้งสองก็นัดเจอกันเรื่อยๆซึ่งเจียก็ดูแลเอาใจใส่กาบีเป็นอย่างดีส่วนทางด้านศิวะก็เชียร์อย่างเต็มที่เพราะเขาอยากให้กาบีลืมปรีติอีกอย่างดาราสาวโปรไฟล์ดีอย่างเจียก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่หาได้ง่ายๆแต่ทางด้านกาบีกลับขีดเส้นไว้แค่การเป็นคู่นอนเพราะถึงแม้เจียจะดูแลเขาเป็นอย่างดีอีกทั้งยังใส่ใจเขาในทุกๆเรื่องแต่เขากลับไม่มีความสุขทางใจอะไรเลยสิ่งเดียวที่เขาต้องการจากเจียจึงมีเพียงความสุขทางกายเท่านั้นแต่แล้วในวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังจะนอนจับมือกันอยู่ๆเจียก็พูดขึ้นมาว่าฉันรักคุณซึ่งเมื่อกาบีได้ยินแบบนั้นเขาก็โวยวายเดินหนีไปทันทีเพราะเขาได้พูดกับเธอไว้ชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีการเอาใจลงมาเล่นบนเตียงในเทศกาลดีวาลีหลังจากที่กาบีทั้งดื่มทั้งเสพจนหมดสภาพพยาบาลก็ได้โทรมาเรียกตัวให้ไปผ่าตัดด่วนเพราะไม่มีหมอคนไหนอยู่เลยแถมคนไข้ก็อาการวิกฤตมากๆคนเดียวที่จะช่วยผู้ป่วยได้จึงมีแค่กาบีหลังจากนั้นกาบีก็ไปผ่าตัดในสภาพเมาๆมึนๆซึ่งเขาก็ฝืนทำการผ่าตัดอยู่นานจนในที่สุดเขาก็ทนยืนต่อไม่ไหวเขาเลยนั่งสั่งให้พยาบาลทำการผ่าตัดต่อแม้ว่าสุดท้ายแล้วคนไข้จะรอดชีวิตมาได้แต่ทางโรงพยาบาลก็ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงจนกาบีถูกฟ้องร้องถอนใบอนุญาตแต่สิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงมากกว่านั้นคือผลตรวจร่างกายของกาบีที่ทั้งบอบช้ำและน่าเป็นห่วงจนเพื่อนหมอของเขาถึงกับพูดออกมาว่าถ้ากาบียังไม่หยุดใช้ชีวิตแบบนี้เขาจะตายในอีกไม่นานแน่นอนตัดฉากไปที่พี่ชายของกาบีหลังจากที่เขาได้รู้เรื่องฉาวของน้องที่กำลังเป็นข่าวในทีวีเขาก็พยายามหาทางช่วยอย่างเต็มที่ทั้งการต่อสู้ทางกฎหมายและการเยียวยาสภาพจิตใจซึ่งพี่ก็ได้ไปขอให้ย่ามาช่วยเพราะย่าเป็นคนเดียวที่กาบีรับฟังแต่ย่าเองก็บอกว่าจนปัญญาเรื่องนี้มันยากเกินกว่าคนนอกจะช่วยกาบีได้มีแค่ตัวเขาเองเท่านั้นที่ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ด้วยตัวเองหลังจากที่กาบีออกจากโรงพยาบาลเขาก็ตัดสินใจว่าจะเลิกเหล้าส่วนในเรื่องคดีความเขาก็บอกกับพี่ว่าเขาไม่ผิดคนไข้คนนั้นไม่ใช่คนไข้ของเขาแต่เขาก็อุตส่าห์ไปผ่าตัดให้แทนแถมคนไข้ก็รอดปลอดภัยดีแต่ทางทนายก็บอกว่ามันไม่สำคัญประเด็นอยู่ที่กาบีทำการผ่าตัดในขณะที่เมา กาบีเลยเถียงว่าเขาเมาก็จริง แต่สุดท้ายเขาก็สั่งการให้พยาบาลผ่าตัดต่อ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่ดีมากๆแล้ว กาบีจึงจะไม่มีทางยอมรับความผิดใดๆ แต่พี่ของเขาก็ได้พูดเตือนสติว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานอย่างรุนแรง ซึ่งถ้าหากกาบีตั้งสติและให้ความร่วมมือกับทนาย มันก็มีความเป็นไปได้สูง ที่กาบีจะชนะคดีนี้ได้ เพราะเขามีผลงานการผ่าตัดที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด อีกทั้งยังมีโปรไฟล์การศึกษาที่ดีเยี่ยม ซึ่งนั่นก็จะช่วยลบล้างภาพลักษณ์แย่ๆไปได้ ในวันนัดให้การไต่สวนภายใน ระหว่างที่กาบีกำลังจะโกนหนวดตามที่ทนายขอ เขาก็บังเอิญไปเจอขวดเหล้า ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาอดใจไม่ไหว เขาจึงดื่มมันจนหมดสติ เพื่อนๆเลยต้องให้เขาเสพ เพื่อกระตุ้นให้กาบีตื่นตัวและได้สติ ซึ่งเมื่อการไต่สวนภายในเริ่มขึ้น ทนายของกาบีก็แสดงหลักฐานต่างๆ จนทำให้ผู้พิพากษาเชื่อว่ากาบีเป็นหมอที่ดีและมีฝีมือ หลังจากนั้นผู้พิพากษาก็ให้กาบีเล่าเกี่ยวกับข้อมูลเคสผู้ป่วยอย่างละเอียด ซึ่งกาบีก็สามารถบอกได้ถูกต้องทำให้รูปคดีเข้าทางเขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่ๆเขาก็รับสารภาพออกมา ว่าเขาทั้งดื่มทั้งเสพก่อนเข้าทำการผ่าตัดทำให้หลังจากนั้น ผู้พิพากษาก็ตัดสินระงับใบอนุญาต เป็นเวลานานถึง 5 ปี เท่ากับว่าความพยายามของทั้งพ่อและพี่ ที่อุตส่าห์ดิ้นรนหาทางช่วย ต้องพังลงไปพร้อมกับคำสารภาพ ที่ไม่รู้ว่าเขาพูดออกมาเพราะเมา หรือเป็นเพราะเขารู้สึกผิดต่ออาชีพหมอ หลังจากที่กาบีตกงาน เขาก็กลับไปดื่มอีกครั้ง จนสภาพร่างกายย่ำแย่มากขึ้นเรื่อยๆ แถมในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มมีอาการทางจิต จนคนรอบตัวของเขาเป็นห่วง ทางด้านศิวะเลยตัดสินใจ ว่าจะยกน้องสาวให้แต่งงานกับกาบี เผื่อว่ามันจะช่วยให้เขาลืมปรีติได้ ซึ่งความเสียสละของศิวะก็ทำให้กาบีซาบซึ้งใจมากๆ แต่เขาก็ปฏิเสธข้อเสนอนั้นไป เพราะเขารู้ตัวเองดีว่าไม่คู่ควรกับน้องสาวของศิวะ หลังจากนั้นกาบีก็ถูกไล่ออกจากห้องพัก เพราะเขาไม่ดูแลห้อง แถมเขายังเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าไปขาย เพื่อนำเงินมาซื้อเหล้ายา แต่หลังจากที่เขาเร่ร่อนไปหาที่ซุกหัวนอนได้แค่คืนเดียว ศิวะก็ตามมาหาเขาจนเจอ เพื่อที่จะบอกข่าวร้าย ว่ายาของกาบีเสียชีวิตแล้ว ซึ่งการจากไปของยาก็ดึงสติกาบีกลับคืนมาได้ โดยหลังจากที่เขาไปเคารพศพคุณย่า เขาก็ไปพูดคุยปรับความเข้าใจกับพ่อ จากนั้นเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองให้เป็นผู้เป็นคน ส่วนทางด้านพ่อก็ได้เข้ามาแนะนำให้กาบีไปเที่ยวพักผ่อน แล้วค่อยกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่สาย หลังจากนั้นกาบีก็แว้นมอไซค์คู่ใจไปท่องเที่ยว แต่ในระหว่างทาง เขาก็บังเอิญไปเจอปรีติที่สวนสาธารณะ ซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังตั้งท้อง แต่สีหน้าของเธอก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งนั้นก็ทำให้กาบีรู้สึกค้างคาในใจ กับความคิดเข้าข้างตัวเองที่ว่า สาเหตุที่ปรีติดูไม่มีความสุข เป็นเพราะเธอยังรักและคิดถึงเขาอยู่ ทางด้านเพื่อนๆเลยพูดเตือนสติ ว่าถ้าเธอไม่มีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วทำไมเธอถึงตั้งท้อง แต่ไม่ว่าเพื่อนจะทักท้วงยังไง กาบีก็ยังมั่นใจมากๆ ว่าเธอยังรักเขาอยู่เหมือนเดิม เช้าวันต่อมา กาบีได้ไปดักรอเจอปรีติที่สวนสาธารณะ แต่เมื่อเธอเจอเขา เธอก็เดินหนีไปอย่างไม่ใยดี พอกาบีเดินตามไปหา เธอก็ไล่เขากลับไปด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง จนกาบีไม่มีโอกาสได้พูดหรืออธิบายอะไร แต่เขาก็ยังอดทนตื้อเธอต่อ จนในที่สุดเธอก็ได้รู้ความจริง ว่าในวันนั้นที่กาบีหายไปนาน2 วัน เป็นเพราะเขาฉีดมอร์ฟีนหลังดื่มอย่างหนัก จนทำให้เขาหมดสติไป นอกจากนี้เธอก็ยังได้รู้ว่ากาบียังรักและคิดถึงเธอมากๆ จนทำให้ชีวิตของเขาพังทลาย แต่ถึงแม้เธอจะรู้แบบนั้น มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ กาบีเลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง เขาและครอบครัวของเขาไม่มีปัญหาอะไรกับการที่เธอท้อง ปรีติเลยถามกาบีไปว่า แล้วใครจะเป็นพ่อของลูกในท้องฉัน กาบีตอบทันทีอย่างไม่ลังเล ฉันไง ซึ่งเมื่อเธอได้เห็นความแน่วแน่ของกาบี ที่พร้อมยอมรับทุกอย่างเพื่อเธอ เธอก็ตัดสินใจเล่าความจริงให้ฟัง ว่าหลังจากแต่งงานได้แค่3 วัน เธอก็ตัดสินใจหย่ากับสามี แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ซึ่งในระหว่างนั้น เธอก็อยากกลับไปหากาบีอยู่หลายครั้ง แต่เธอก็ยังโกรธกาบีอยู่ อีกทั้งเธอยังไปรู้มาว่า กาบีคบหาอยู่กับดาราสาว สุดท้ายแล้ว เธอจึงตัดสินใจว่าจะอยู่กับลูก2 คน ซึ่งความจริงแล้วลูกในท้องของเธอ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของกาบี ซึ่งเมื่อเขาได้รู้เรื่องทั้งหมดนี้ เขาก็เข้าไปกอดปรีติทั้งน้ำตา จากนั้นเขาก็พาเธอกลับบ้าน แล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกับเธอ ซึ่งมันก็เป็นงานแต่งที่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเห็นด้วย เพราะที่ผ่านๆมา กาบีกับปรีติได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ว่าความรักของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่มากแค่ไหน ในบางครั้งบางคน ความรักก็เหมือนกับดาบสองคม ที่ทั้งให้คุณและให้โทษอย่างหนัก กล่าวคือเมื่อมีความรัก ชีวิตก็จะมีความสุขจนใครหลายๆคนอิจฉา แต่เมื่อความรักนั้นจบลง ชีวิตก็จะทุกข์ทนทรมาน จนใครหลายๆคนสงสารเวทนา สำหรับใครที่ชอบหนังรักดราม่าเข้มข้นแบบนี้ ก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ